คราวนี้มาดูส่วนต่อไป trim ปกติถ้าใครหงุดหงิดเรื่องของ trim trim ปกติถ้าเราจะทำงานแบบเป๊ะๆนะครับ เช่น trim ก็ snap เหมือนกัน เพราะเราเปิดโหมด snap ถ้าจะเอาออกมาออกตรงนี้นะครับที่ grip แล้วก็เอาออก คราวนี้ตัว trim เองมันจะมีอยู่อันนึงที่คิดว่าน่าจะชอบ ปกติทั่วไปเวลาเราจะตัดตรงนี้ออกแล้วเราเผลอมือแล้วกันเนาะมือเผลอไปกดอ้าวเผลอไปกดผิดวิวอะไรพวกนี้ อันเนี้ยมันจะตามวิวนะครับ viewport ตรงนี้เนี่ยเราจิ้มเลือกได้เนาะให้มันแบบเหมือน trim 3D 3D space อะนะครับ ปกติทั่วไปมันจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวผมให้ดูสกรีน เห็นไหมเวลาเราหมุนเนี่ยไอตัว mark ตรงนี้เองนะครับ มันก็จะอยู่ที่เดิมนะครับ แต่เมื่อไรก็ตามถ้าเรากดตัวนี้ออกนะครับ มันจะล็อกตามสกรีนนะครับ ข้อดีของมันก็คือเราสามารถย้ายตำแหน่งเขาได้นะครับ ย้ายไปไว้ตรงไหนก็ได้เนี่ยเห็นไหมแล้วมันก็จะเป็น viewport 3D ไปเลย แล้วเราก็สามารถ trim ออกไปได้เลยนะครับ <coughs> ตามวิวของเรา แต่ตะกี้มันติด symmetry อยู่ เราอาจจะต้องเอา symmetry ตรงนี้ออก แล้วก็ตัว trim เอง ถ้าใครไม่รู้ฟังก์ชันของ trim มันจะมีอยู่นะครับ อันนี้ none none ก็คือถ้าเราตัดไปเลยเนี่ย มันจะเป็นรูข้างในนี้นะครับ โอเค คราวนี้ถ้าเราไม่ได้อยากให้เขาเป็นรูนะครับ มันก็จะมี fill เนาะ มี boolean นะครับ legacy นะครับ มีอยู่ 3 โหมดนี้ ถ้าเราใช้ fill fill ก็จะเติมให้เลยนะครับ แต่ว่าจะเติมแบบมนๆเนาะ ส่วนใหญ่ถ้าจะเอาแบบเป๊ะๆก็ใช้ boolean นะครับ นี่ เลือก boolean แล้วก็กด trim ออกนะครับ เขาจะตัดให้แบบเนียน เห็นไหม ก็จะเนียนกริบเนาะ โอเค อันนี้ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ผมเอาเครื่องมือนี้ออกก่อน โอเค ออกไปละ